อ่ะครับผู้ชมครับที่นี่ก็คือบ้านสิงห์ธรรม นะครับอำเภอเชียงคำจังหวัด พะเยา นะครับนี่คือบ้านหลังใหญ่ที่เราเข้าไปชมเมื่อกี้ นะครับเป็นกรรมใหญ่เลยนะครับเป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็ตกแต่งสวยงามมากๆนะครับ โอ้โหถ้ำตรงนู้นเป็นถ้ำสิงห์นะครับนี่ด้านข้างได้ดูนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับทำเหมือน ภูเขาไฟภูเขาหิมะ นะครับแล้วดู ปากทางเข้าเห็นไหมเป็นรูปสิงห์ใหญ่เลย สวยงามมากๆนะครับรูปปั้น นะครับและนี่เป็นบริเวณที่ นะครับเป็นบริเวณ นะครับหน้าบ้าน นะครับตรงนี้เจ้าของบ้านใจดีนะครับเมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสคุยกับเจ้าของบ้าน นะครับมีโอกาสคุยกับเจ้าบ้านนะครับเมื่อกี้วันนี้ก็เปิดบ้านให้ชม นะครับบ้านสวยงามเป็นบ้านไม้ทั้งหลังนะครับตรงนี้ ลงทุนสร้างไปนะครับ เยอะมากๆนะครับทั้งสองฝั่งน่าจะเป็นหลักร้อยล้านขึ้นนะครับและเป็นกรรมที่สร้างคนที่สร้างปราณีตเก่ง นะครับแล้วก็ใจรักนะครับถ้าใจไม่รักไม่เก่งแบบนี้ก็ทำไม่ได้นะครับคนใจรักชอบแบบธรรมชาตินะครับสวยงามเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับกดติดตามใน YouTube ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมนะครับแล้วก็มาท่องเที่ยวกันได้นะครับที่นี่บ้านสิงห์ธรรมอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับนี่ก็เป็นด้านหน้า นะครับด้านหน้าที่ตกแต่งสวยงามมากๆนะครับจุดตรงนี้นะครับก็ทำได้ดีมากเลย นะครับนี่ด้านด้านหน้าที่ตกแต่งนะครับก็มีสระน้ำมีแหล่งที่นี่ทำกับไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับเป็นไม้แล้วไม้สวยมากนะครับ เขาทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างโอ้สุดยอดจริงๆต้องยอมรับเลยนะครับว่า คนที่สร้างบ้านหลังนี้เขาเก่ง นะครับแล้วก็เขาชอบนะครับถ้าคนไม่ชอบทำไม่ได้นะครับนี่เขาเก่งมากนะครับต้องยกนะครับยกสิ่งนี้ให้เขาว่าเป็นสุดยอดของคนไทยอีกคนหนึ่ง นะครับ